สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะวันนี้เรามาพบกับฮานอยนะคะเนาะ ฮานอยพิเศษในวันที่ 28 นะคะ อ่ะผลออกนะคะ 8 5 4 ข้างล่าง 74 นะคะเนาะ แอดให้เพื่อนๆนะคะเด่นที่ 5 นะคะ รองที่ 2 นะคะ อ่ะวันนี้เราเข้าในชุดเด่น 5 นะคะเนาะ ส่วนในชุดนะคะของแอด มีอยู่ที่ 59 นะคะ 50 เนาะ ไม่มีที่ 55 นะคะส่วน 74 แอดไม่มีวันนี้ฮานอยพิเศษแอดหลุดนะคะแต่เข้า ชุดวิ่งเด่นนะคะเนาะวันนี้นะคะ ขออภัยกับเพื่อนๆนะคะเนาะ ส่วนฮานอยปกตินะคะ098 นะคะข้างล่าง 20 นะคะ แอดให้เด่นที่ 7 นะคะ ไม่มานะคะ มาเข้าโซน 2 นะคะก็คือ 20 นะคะเนาะ ส่วนในชุดนะคะแอดมีที่ 05 นะคะเนาะ นะคะส่วน 98 แอดไม่มีนะคะแอดมีที่ 88 นะคะเนาะ ขออภัยกับเพื่อนๆนะคะเนาะวันนี้นะคะ ฮานอยปกติ หลุดนะคะในชุดคู่แต่ว่าเข้าในชุด วิ่งรองนะคะวันนี้ มาดู VIP นะคะ วันนี้สงสัยเราจะโดน ฟาวกันทั้งสมุด3หน่วยเลยนะคะวันนี้ค่ะ806นะคะข้างล่าง79นะคะวันนี้เข้าแต่ชุดวิ่งนะคะเนาะวันนี้นะคะ เข้าวิ่ง3หน่วยนะคะก็คือ6นะคะวันนี้เนาะ ก็คือ60นะคะส่วนในชุดนะคะแอดไม่มีนะคะเนาะมีที่61นะคะ ส่วน79แอดไม่มีนะคะแอดเลือกไว้ที่75นะคะเนาะวันนี้ ชุดคู่หลุดนะคะแต่เข้าในชุดวิ่งนะคะเนาะวันนี้ วิ่งเข้าทั้งหมด3หน่วยนะคะก็คือ5 2และ6นะคะวันนี้ ขออภัยจริงๆนะคะเนาะ มาเริ่มกันใหม่ในวันที่29นะคะ จะมาจับกันเน้นๆเลยนะคะวันนี้เนาะ จะเอาให้อยู่เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูชุดกันวันนี้นะคะเนาะ ชุดแรกวันนี้นะคะแอดขอเลือกอยู่ที่50นะคะ04นะคะ06นะคะ03นะคะ07นะคะ07นะคะ ต่อมานะคะ 53นะคะ54นะคะ56นะคะและ57นะคะเนาะ ต่อมานะคะ73นะคะ74นะคะ76นะคะ64นะคะ63นะคะ วันนี้เราได้เลขนะคะเรียบร้อยนะคะเนาะ แอดขอเพิ่มนี้นิดนึงนะคะ55นะคะ77นะคะ และ66นะคะเนาะอันนี้ท่านใดชอบเบิ้ลนะคะติดไปนะคะเนาะ อันนี้แอดแค่แนะนำเลขเบิ้ลนะคะเนาะ ยังไม่ได้เลือกนะคะอ่ะ มาดูชุดวิ่งเด่นนะคะในวันนี้เนาะ เด่น ที่น่าจะมานะคะวันนี้ขอให้เด่นที่7นะคะ ลองนะคะ แอดขอเลือกเด่น7รอง5นะคะวันนี้เนาะ เด่นที่7รองที่5ชุดแรกนะคะ เลือกเลยนะคะ55นะคะวันนี้เลือกที่55เนาะ53นะคะ57นะคะ73นะคะ อ่ะวันนี้จะมีทั้งหมด1 2 3 4นะคะ ก็คือ55ด้วยนะคะเนาะวันนี้เนาะ แอดเลือกที่55ด้วยนะคะส่วน7766ท่านใดชอบ ติดไปนะคะเนาะวันนี้เนาะ ฮานอยพิเศษนะคะ มาดูฮานอยปกติกันต่อนะคะ อ่ะฮานอยปกติวันนี้นะคะ มาโซนเลยนะคะเนาะ20นะคะ30นะคะ90นะคะ21นะคะ22นะคะ23นะคะ29นะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ10นะคะ อ่ะต่อมานะคะ39นะคะ92นะคะ97นะคะ99นะคะเนาะ ท่านไหนชอบ99ติดไปนะคะ วันนี้เบิ้ลนะคะจะมีอยู่33นะคะ เบิ้ลจะมี22 33นะแอดให้ติดไปนะคะเนาะ ถ้าชอบนะคะ87นะคะ86นะคะ อ่ะวันนี้แอดเลือกไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ชุดที่เราจะเลือกวันนี้นะคะชุดวิ่งเด่นนะคะ ขอเด่นกันอยู่ที่9นะคะ และ0นะคะเนาะ เด่น9รอง0นะคะ อ่ะนะคะ มาอยู่ในโซนนี้ด้วยนิดหนึ่งนะคะเนาะ ชุดแรกนะคะที่อาจจะเลือกคือ 20 30 90นะคะ39และ29นะคะวันนี้1 2 3 4 5นะคะ ท่านใดชอบนะคะเนาะติดไปนะคะเบิ้ลจะมีอยู่ที่2233นะคะวันนี้แอดเลือกอยู่ที่20 30 90 39และ29นะคะเนาะวันนี้นะคะ ถ้าท่านใดชอบนะคะเนาะ มาดู วันนี้วิ่งจะเด่น9รอง0นะคะกับฮานอย ปกตินะคะ มาดูฮานอย VIP นะคะวันนี้ ฮานอย VIP จะอยู่กันที่61นะคะ71นะคะ07นะคะ05นะคะ72นะคะ73นะคะ โซนต่อมานะคะ12นะคะ13นะคะ32นะคะ78นะคะ98นะคะ96นะคะ อ่ะ นี่จะเป็นในโซนนะคะเนาะ อ่ะท่านใดชอบเบิ้ลนะคะติดไปเลยที่11 22นะคะ อันนี้แอดเลือกไว้ให้เฉยๆนะคะเนาะท่านใดชอบเบิ้ล มาดูชุดนะคะที่เด่นนะคะวันนี้จะอยู่กันที่7รอง1นะคะ ชุดแรกนะคะที่แอดเลือกนะคะอยู่ที่ 61 71 07 05นะคะ 78 12นะคะ เลขที่แอดเลือกจริงๆนะคะจะมีอยู่ที่ 61 07นะคะ 12นะคะ และ 78นะคะเนาะ1 2 3 4นะคะ4ชุดนะคะ ที่แอดขีดเส้นใต้นะคะเนาะเพื่อนๆส่วนที่เหลือเพื่อนๆชอบ จัดได้นะคะเนาะ อ่ะนี่ก็จะเป็นฮานอยนะคะพิเศษนะคะวันนี้เนาะเด่นที่7นะคะ อ่ะอย่าลืม55ด้วยนะคะกับ75นะคะเนาะ53 75 73และ55นะคะ ท่านใดชอบเบิ้ลๆติดไปนะคะเนาะ ส่วนปกตินะคะจะเด่นที่9รอง0นะคะก็จะมีอยู่ที่02 20 30 90นะคะ ในชุดนี้และเบิ้ลๆถ้าชอบติดที่22และ33นะคะเนาะ นะคะ ส่วน VIP นะคะจะมีอยู่ที่โซนนี้นะคะนี่ นะคะ วันนี้ก็ให้ครบทั้งหมด3หน่อยแล้วนะคะเนาะ แอด จัดในชุดให้ทุกหน่อยเลยนะคะ หน่อยที่พิเศษหน่อยปกติหน่อย VIP ไม่รวมชุดใหญ่แล้วนะคะเนาะจัดชำแนกให้เรียบร้อยนะคะเนาะ เป็นเซตเลขเลยนะคะ เป็นสูตรคำนวณนะคะ วิเคราะห์นะคะเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะเนาะอ่ะ วันนี้แอดลาคลิปนี้ไปนะคะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ